ส่งก็งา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 จังซี่แล้วก็เอิ้นเขาจังซี่นะอันนี้ก็งองอแง่แง่ไปจังซี่แหม
โอ้ เออ
เอามันส่งเป็นจังซี่ก็บ่อยากส่งแล้วว่าซะได้เป็นจังซี่น่ะบ่อยากเอาจังซี่
อืม
อยากให้เอาอันนิมิตมาเว้าให้เว้าออกไปเลยจังซี่อันนี้ก็งออาอาซีซีซี
สวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่อุดร
สวัสดีค่ะสุขๆหวานๆลำๆเรื่อยๆเด้
มาถึงรอบนี้ทำไมตาปือจะหลับแล้วล่ะครับแม่
อ FC ทุกคน มันจะรับมาแล้ว
เบิดมื้อ
อืม
คือว่าฝันดีแท้
ให้ดังระเบิดเด้
เออฝันว่าเข้าทรงยังไงแม่
อก็ฝันนี่ โอ้ยฝันว่าเจ้าของทรงเนาะ
หาใดแม่ส่งแบบใดเฮ็ดให้เบิ่ง
ฮะ
ที่แรกอ่ะ ปากเลย
อ่า เอาใหม่เอาใหม่
เบิ่งบ่ทัน
เออ
แบบใด
แบบไหนแม่
ที่แรกนะปากรถอันแข็งกระเดือกระเดือขึ้นอะแหม่ปากกับมันแข็งอะนะ
เออ เออ
อันเอาดูว่าเอากูคือเป็นจังซี่กูสิเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตซะบ่บาดเด้อซะเด้
เออ
มันในจิตเจ้าของน่ะคือจังว่าบาเจ้าบ่ได้เป็นดอกว่าซั่นมันเป็นอีหยังนี่ล่ะส่งมันเป็นจังซี่ล่ะว่าซั่น
ทรงแบบไหนแม่
ส่งก็งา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 จังซี่แล้วก็เอิ้นเขาจังซี่นะอันนี้ก็งองอแง่แง่ไปจังซี่แหม
โอ้
เอามันส่งเป็นจังซี่ก็บ่อยากส่งแล้วว่าซะได้เป็นจังซี่น่ะบ่อยากเอาจังซี่
เออ อืม
อยากให้เอาอันนิมิตมาเว้าให้เว้าออกไปเลยจังซี่นะ
ครับ
อืม
แม่นั่นว่า แม่ว่าเอาจังซี่มันเป็นจังไดเอามันสิกูสิบ่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตบ่ว่าแต่ตื่นขึ้นมานั่น
ครับผม
มันมาเฮ็ดจังซี่แม่โอ้ส่งมันเป็นจังซี่บ่มันเป็นจังซี่อยู่บ่ว่าจะได้ว่าน่ะ
อ่า
เออเอาคือว่าส่งเป็นจังซี่มันคือเป็นจังซี่ <laughs> อันนี้ก็งออาอาซีซีซีหนึ่งหนึ่งว่าจะได้บอกเขาน่ะ
โอ้
บ้านนี้ข้างล่างน่ะ01มึงสิเอาหรือบ่เอาจันจีรามาทำแม่มาเอาเด็กว่าจะได้ว่า
อืมแล้วเขามาปะ
มึงก็ว่าอยากรวยว่าจะได้ว่าน่ะ
เออ
อยากรวยมึงก็บ่มาเอาว่าจะได้ว่านั่นมันบ่มีไผมาเอาบาด
เออ ศูนย์เลยป่ะแม่
ศูนย์น่ะเมื่อเราเห็นสิละศูนย์สิมึงสิเอาวะฮะ มึงสิมาเอาวะฮะมันก็บ่แน่มาจะได้บาด
เออ
บ่มีไผแน่มามันเด่นอยู่หันไม่ไผแน่มาหาน่ะแหม่
อืม
บ่มีไผมาเอาน่ะแหม่
กูจะบอกเลขมึงคือบ่มา
กูสิบอกแน่มึงอยากรวยอยู่บ่มึงคือบ่มาเอาว่าจะได้บาด
โอ
เออ
ห้อ้งให้เขาน่ะ
ห้องคักห้องแน่
ห้องคักห้องแน่
บ่แม่นห้องจนไหลพุ่นบ่แม่
อื
ห้องจนไหลจนสะดุ้งขึ้นมาเฮ้ยกูเป็นอีหยังวะกูส่งถึงปานใดวะ
ม เออ
ว่าเจ้าของส่งถึงปานใดล่ะ
ครับ
เออ เมื่อที่แล้วนะแม่ก็ไปดึงลอตเตอรี่ อันบ้าดึงได้เบิดมันบ่ได้เบิดเนาะอันอิหยังก็957นั่น
ครับผม
อืม
แม่ไปดึงลอตเตอรี่มันออก057นั่นดิ
อื
งวดมึงหันน่ะ
ม
ท่านไปดึงปึกนั่นได้เด้ งวดมึงหัน
ครับ
วันนี้เลขแก้วน้ำเป็นจังได
ได้สามตัว ได้แก้วน้ำน่ะมันเต็ม
เต็มคือเก่าจักแก้ว
เต็มคือเก่าเก้าแก้ว
กับเขาลอกกะเด้90 น่ะ
ก็นั่นน่ะก็มันก็เขาดอก2509อันนี้บาท
อื
สองห้าศูนย์เก้าเป็นพศเกิด
ม
เป็นพศเกิด
ครบวันเกิดพอดีสมบ่ได้จังไดได้ฝันค่ะแม่
ก็ฝันนี่ล่ะฝันบาบัดนี้เอ้า เมื่อนั้นเอาเลข509นี่ล่ะ2509ไปเสี่ยงฝันแม่นบ่
อืม
เสี่ยงฝันแต่มื้อเลขตองวดออกนั้น
อืม
แม่ก็เลยไปเสี่ยงฝันเสี่ยงฝันแล้วโอ้ยแม่โดดดับดีดีบัดนี้ตื่นขึ้นมาโอ้ยตายเจ็บขิงยางบ่ได้เลยบัดนี้ปวดเบิด อ๋อเด็กตัวนี้บ่พอ บอกเทวดาพ่อเอ้ยแม่เทวดาเด็กตัวนี้บ่ลูกเสียงน่ะคือดับดีแท้
อืม อืม
คือเจ็บตนเจ็บโตข้าออกตัวนี้ก็ออกเด้อว่าซั่นว่าออก
อืม
ครับ
คักๆตัวนี้ว่าซั่นว่า
อืม
ก็เลยแหละเอาก็เลยได้เว้านี่ล่ะขั้นแม่เก็บตัวเนี่ยมันสิออกก็คือกันกับอัน38นี่คันบ่เสียไปถามคนข้างบ้านโลดแม่ก็ว่าเก็บตนเก็บตัว
อืม อืมบอกเขาขายหน้าซื้อบ่สุดนี่
ออก ให้ขายหน้าซื้อออก บ้านนี้ผู้เขานำซื้อของแม่อยู่ข้างบ้านเขาเลยบอกว่า อันเจ้าเก็บตัวไป เขาถามจังซี่
อืม
เอาเขาเจ็บตัวได้เดียวนี่บ่เป็นตาอยู่ได้ที่ทุ่นที่ทาบว่าซั่น
อืม
ครับ
อืม
เอาบ่แม่นสิออกอีกบ่ว่าซั่นเพิ่นว่า74นั่นแม่เก็บตัวได้เขาก็ไปซื้อก็ออก
อืม อืม
อืมฝนตกแล้วสิบ่ออกก็บ่บาปเลย
เออ ก็ออกตัวก็ยังว่า
แม่บอกฝนเจ้าตกก่อน
อันจะเดี๋ยวก็เศร้าดอกเขาเลย
<laughs> เสียงอาจจะดังนะครับ
เออเสียงดังเดี๋ยวก็เศร้าดอก
เออ
อืม
บ่โดนดอก
อืม
เดี๋ยวมันก็หยุดให้คือเก่าหั่นล่ะ
ครับ
เขาว่าทนให้มันได้ก็ยังว่า
อ่า
ทนฝนให้มันได้
เป็นไงแม่สร้างบ้านเราเป็นยังไงครับผม
เดี๋ยวนี้ นี่แล้วมันก็ได้จังซี่ละยัง
จะแล้วยังครับบ้านแม่
มันยังขาดอุปกรณ์หลายอยู่
อ
แม่ก็เลืยว่าคันถือเลขงวดนี่คันลูกสิมาก็มาได้เฮ็ดบ้านให้อยู่
ม <laughs>
กำลังเฮ็ดบ้านบ่
เออกำลังเฮ็ดบ้าน
อืม
เฮ็ดบ้านให้อยู่นี่ล่ะ
มื้อนี้เอาชุดเน้นๆมากๆเลยแม่อัน
นั่นเห็นบ่
ความฝันบ่411กับอีหยังกว่า 01
411 น่ะความฝันกับ01ความฝันนั่น
01
แม่น
อืม
เดี๋ยวเอาชุดเน้นเนาะแม่เนาะ
เออ ชุดนี่ล่ะความฝันกับอัน411กับ
ครับ
01มันแค่กันยังว่าให้เบิ่งไปเรื่อยๆเลขมันไปออกจราจรอยู่บ่งวด
ไม่รู้เหมือนกันแม่ น่าจะหรือเปล่า
มันไปออกบ้าน
จราจร <laughs> จะหลับแล้วบ่แม่เนี่ย
จราจร จะรับ
ไปออกทางไหน
นั่นเห็นบ่สิหยุดอะก็ยังบอกอยู่
อืม เออ
เห็นบ่ฝนน่ะ
ครับ
อันจราจร
ก็คือบอกใครก็ไม่เชื่อใช่ไหมครับแม่
อยู่บ่ บอกไผกับบ่เสีย
อืม
บ่เสียกับบ่รวยเด้ผู้ใดเสียจังสิรวย
ว่า
ก็แม่นตัวบ่เสียเห็นบ่ออกไปก็ออกไปเห็นบ่
เออ
อืมในฝันใช่ไหมแม่
บ่เสียก็บ่รวยแม่น
ย้ำนะครับเป็นความฝันนะครับผม
เป็นความฝันนั่นเบ้ามันสิดับไปได้บาด
เอิ้นเขามาเอาคักๆนี่
อืม
บอกมาเอาคักๆยังบ่เอา
คือ 411กับ 1001
แม่น 411กับอัน01
มีคนมาเอาบ่ในฝัน
บ่มีไผมาเอา
โอ้ยเรียนนอจอ
บ่มีไผมาเอา
ครับ
เอิ้นจั่งใดก็บ่เอาจนศูนย์เฮ็ดจังควักจั่งใดก็บ่มาเอา
อืม
เอาก็บ่มีไผมาเอาตื่นเช้ามาบาดนี้โอปอก็บ่มาหน้าที่ก็บ่มาเออมันบ่มีไผมาเอาก็ไปโลดว่าซั่น
อืม อืม
อืม
อยากรวยก็บ่มีไผมาเอาว่าซั่นดอกว่า
อืม
ครับ
ก็ฝันน่ะ จนว่าอันนั่นพุ่นแล้วเนาะจนว่าสะดุ้งขึ้นมาเนาะ
อืมเอาชุดนี้แหละ
เงินว่า
ดูตัวเลขหน่อยครับแม่
ชุดแม่
อ้าวสุดนี่ล่ะให้ดังระเบิดไว้เลยบ่า
ชอบนี่แหละค่ะ อืม
อืมแม่ถอยไปอีกนิดแม่
นี่ล่ะ
ไปทั้งหลังแม่
ถอยนั่นแหละครับผม
นี่จังซี่ล่ะนอน
นะอืมมั่นใจว่างวดนี้ว่าสิมา
มั่นใจแล้วมั่นใจตัว
มั่นใจตัวไหนแม่ชี้หน่อยครับผม
มั่นใจแห้งกับตัวนี้กับตัวนี้
โอ้
นี่ล่ะ
เลื่อนมาทั้งทีแม่แม่บัดนี้
16กับ 19นะครับ
แม่นเจ้าเห็นบ่นี่09 มันไปเป็น 01ก็ได้ดิ
มันตัวเดียวกันเนาะ
อืม
09มันเป็น01ก็ได้9009มันเป็นเลข9มันเป็นเลข1ก็ได้เลข7ก็ได้
ครับ
มันมีสองอย่างหันหัวขึ้นหัวลงก็ได้
อืม
ให้พิจารณา
อืม
ให้มอตัวนี้119มันก็หันหัวลงเป็น16แม่นบ่
อืม
อันนี้09ก็หันหัวลงเป็น06ก็ได้
อืม
ครับ
เข้าใจบ่ ซื้อเลขก็ให้
เลื่อนไปครับแม่
เลื่อนไป
ซื้อเลขก็ให้
เลื่อนไป
ซื้อลอตเตอรี่ก็ให้พิจารณา
ครับ
เออ เออเพิ่นใส่ตัวนี้
ชอบจังตามเนาะคันบ่มักกับพาน
ชอบจังตามเออเพิ่นมักตัวนี้กูก็ไปดึงก็น่าว่าซั่นว่า
ค่ะ
ได้รังระเบิดไปเลยจังไดไอ้อัน
อ่ะ ครับมาไหนครับแม่
ไอ้นี่อยากนอนนะบ่
อืม
ค่อยๆเลื่อนกลับมาแม่
แต่ว่าเลขสีขาว
ถอย
ไอ้นี่
แล้วนี่
ถอยหลังถอยหลังสักหน่อยแม่ถอยหลัง
อยากนอนนะบ่นี่
เลขแม่อุดรจะเข้าแล้ว
สักนิดนึง
อยากนอนนะแม่นบ่
นั่นแหละครับ
ครับ
ที่ทนที่ถาดแม่นบ่
แม่มักคักๆตัวใด16
แม่น ตัวนี้ข้างบนนะจ๊ะ
16 19ตัวเดียวกันเด้เนาะแม่เนาะ
ข้างบน หันหัว แม่น
ครับ
16 19
มันตัวเดียวกันน่ะนะหันหัวขึ้นหัวลง
อืม ครับผม
คือแม่จะเฮ็ดบ้านเนาะค่ะเนาะ
แม่นนี่ก็ยังอยากนอนได้บานนี่
ครับ
ลอตเตอรี่ก็ถือรางวัลอย่าลืมแม่อุดรเด้อล่ะ
ฮะ
ถือรางวัลน่ะอย่าลืมแม่อุดรเด้อขนาดว่าถือยังลืมแม่นะ
<laughs>
ยังลืมแน่ดอกขนาดว่าถือก็ได้โอ้
เอ อเอามั่นใจที่สุดก็คือ16กับ19ใช่ไหมครับแม่
ย แม่น แม่น
อืม
อัน19น่ะบ่ต้องกลับเลยซื้อ19ก็โหลดไปเลยหาใบไปเลยลอตเตอรี่น่ะ
โอ้อันนี้คือชอบส่วนตัวใช่ไหมครับแม่
แม่น ชอบคนตัว
อืมอันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่อุดรนะครับผม
แม่น
ถ้าชอบแนวทางของแม่อุดรก็สามารถไปหยิบลอตเตอรี่ได้เนาะ
อืม
ถ้าเกิดไม่ชอบก็ผ่านนะแม่เนาะ
อืม
เป็นเพียงแค่แนวทางเป็นเลขความฝันใช่ไหมครับแม่
จ้านะ แม่นความฝัน
เป็นเลขความฝันแม่อุดรก็อยากแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านนะครับผม
เอ้
เอาจะหลับแล้วนะฮะ
ย พอได้ได้ปาน
จะหลับแล้ว
ครับเอายังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมแม่อุดรครับผมขอบคุณครับ
จ้าสา ธุให้ได้ด้วยเด้
ครับผม
อลูกทุกคนสาธุ